สรุปที่ฟาวฟาวคือตัวนี้ ให้เด็กเขาไปดูแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ฟาวที่เด็กแต่ฟาวที่ผู้จัดการกับเอ่อ น้องน้องบัว เขาไปเลือกอันอยู่ข้างในแล้วค่ะเขาก็โอเคคนละอันคนละแก้วดิฉันก็เลยเออโอเคอันนี้เดี๋ยวยกเลิกน้องก็แล้วกันเนาะ
นี่ หนูก็อยากได้อันนี้ค่ะ
อ้าว
เนี่ย
สรุปหนูจะเอากันไหนกันแน่
ไม่นี่มันเก็บความเย็นได้นี่ แต่ใจอะคือชอบอันนี้มันได้นานเพราะว่าเราไปอยู่ป่าไงตอนก่อนนอนเราจะได้ไว้บนศีรษะเข้าใจปะ เนี่ยเห็นนะเนี่ยเนี่ย แต่ประเด็นที่สำคัญคือพี่เขาบอกเก็บความเย็นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านเมื่อกี้ หนูก็เลยเขาบอกของคุณเลยนะ
แต่อันนี้พี่เขาบอกว่าเก็บได้ไม่เกินสี่ชั่วโมงแล้วอันเนี้ยประเด็นคือไม่มีของมีมีเหลือแต่ตัวโชว์ถ้าเอาก็ต้องเอาตัวโชว์
นี่ โห
ดูความเยอะของนาง
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วโมบโลภมากอันดับหนึ่ง
หนูไม่ใช่นะแต่คือหนูชอบดีไซน์ใช่ไหมเข้าใจป่ะเนี่ย เนี่ยคือมันหยิบง่ายเห็นป่ะเนี่ย หรือว่านู้นนั่นแหละ มีปะ
มีสองเลยค่ะจะเอาไหนตกลง
มีสีดำด้วยเหรอก็เอาสีดำนั่นแหละจบ
เดี๋ยวนี้เอาไหมตกลง
ไม่เอา
แน่ใจ
อืมก็ได้
เอาที่หนูชอบก็
จะเอาทั้งสองอย่าง
เอานู้นแหละเดี๋ยวไปใส่นู้นก่อน
จะเอาทั้งสองอย่างประเด็นอะ
ใส่นู้นก่อน อันนี้สวยอ่ะ
แม่จะเป็น
เนี่ยตามใจจนติดนิสัยลูกสาว พี่เขาอุตส่าห์ลงไปเช็คให้นั่นไงมาละ เช็คแล้วไม่มีของโอเคงั้นพี่เอาแค่นี้จ้ะ
ไม่ แม่
ลุงงี้ซื้อสองใบก็แล้ว
นี่เขาอะไรรู้ไหม
โอ้
เก็บความเย็นนี้กี่ชั่วโมงหนูจะเอาหนูจ่ายเนี่ย
รู้แล้ว
นี่ ตอนแรกไม่เชื่อแต่เนี่ยเขาบอกสองคนแล้วอ่ะ
ทำไมหรอ
เขาบอกหมดทุกคนเลยว่าแบบมันดี
พี่ชายคนเมื่อกี้บอกว่าเก็บได้ยี่สิบชั่วโมงตอนแรกไม่เชื่อเลยมาถาม
ผมเป็นสายดื่มนะทุกคน
เนี่ยมาถามพี่เขา
ไม่ผม
พี่เขาบอกเขาใส่ดื่ม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาใส่สิงโตกับช้างเนี่ยเขาใส่ในเนี้ยไม่ต้องเติมอะไรเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ ตลอดวันเลยเขาบอก
อ๋อแล้วหนูไม่ได้เอาตัวนั้นแล้วใช่ปะ
ตัวนั้นเหรอ ไม่เดี๋ยวดู
อันนี้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้พันอันนี้พันหนึ่งร้อยเก้าสิบลดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือพันเจ็ดสิบเอ็ด จะไปดูไงว่าพี่เขาโป๊เปล่าเขาบอกสองคนแล้วอ่ะ เก็บความเย็นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่จริงเปล่าเหอะ
ผมใช้อยู่ครับ
เขาใช้อยู่อันเนี้ยเขาใส่ลีโอเขาบอกงี้
เขาบอกเขาใส่เบียร์กิน
อ๋อใส่น้องลีใส่น้องลี
ไอ้ยะ ตอนแรก
ไม่ไม่ใช่ผม ไม่ไม่เอาหรอก
แต่สมมติเราใส่น้ำเย็นมันก็เย็นจริงๆใช่ปะ
มันก็เย็นอยู่อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะจนกว่าจะหมด
นี่ผลิตในสเปนเลยเนี่ย
โอ้ยเขาแนะนำยี่ห้อนี้สุด
ไอ้ยา ถ้าสเปนถ้าเกิดมันก็ฝั่งนู้นน่ะดิ
สี
พี่ควร
จริงๆมันมีหลายสีแต่ว่ามันออกใน งานบูธล่าสุด มันเพิ่งไปเก็บไปอ่ะมันมีงานบูธที่มันต้อง
เลนที่อยู่นะคะ
หรือว่าเก็บไป
ลาเข้มลาเข้ม แต่สีดำมันไม่มีอันใหญ่เนาะนี่มันต่างกันคนละลิตรขนาดนี้เห็นปะ
เลือกใหญ่เลย เอาเลือกเข้าไปเลือกเข้าไป
อันนี้มันมีแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
พี่แล้วสีดำแบบใหญ่มีไหม
เดี๋ยวขอเช็คครับ
เออสีดำสวย สีดำสวยสีกลมสวย เออสีกลมก็สวย สีสีดำสวยสุด
สีดำกับสีกลม
แล้วก็เช็คตัวเช็คเช็คเช็คตัวนี้ด้วยว่า
ได้ค่ะ
อ่า มีของไหม
โอเคเป็นสีนี้เลยใช่ไหมคะ
มันมีกี่สีให้เลือกจ้ะ
ปกติก็จะมีหลายสีค่ะแต่เราไม่รู้ว่าสีเนี้ยเออมันจะมีสีอะไรเหลือบ้างนะคะเดี๋ยวลองเช็ค
อ่าเช็คหน่อยจ้ะ อันนี้คือผู้จัดการเขาชอบนะคะ เขาอยากได้ อ๋อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท แก้วน้ำร้องเอา โอเค <laughs> ซื้อให้ จัดไป ให้พนักงานเช็คอยู่นะคะว่ามีสีอะไรบ้างสต็อกอะไรบ้างมีของในสต็อกหรือเปล่า แล้วก็คือหม้อตัวนี้นะคะที่เราจะซื้อไปเป็นเซตหม้อนี้เลยมีช้อนมีหม้อมีจานมีถ้วยพลาสติก มีเอ่ออเนกประสงค์นิดหน่อยค่ะนี่มันก็คือตัวนี้แหละ มีให้จับคูปองด้วย
ใช่ตัวนี้
ว่าได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ามันจะมีเป็นสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันนะคะ
ซุ้ม ว้าวขอให้ได้หนึ่งพันส่วนลด
อุ้ย พี่เขาไปหยิบกล่องมาเหรอ
สรุปของหนูไม่มีนะ
หรอ แล้วถ้าเราซื้อตอนนี้มันลดปะ เหลือใบเดียวอ่ะ
ตัวไหนคะ
นี่ไงถ้าจับบัตรส่วนลดก็คือ
มันไม่ลด
ถ้าลดงั้นหนูเอาถ้าได้พันหนึ่งอ่ะ
แต่มันจะมีเฉพาะชุดตัวโชว์
Yes, that's okay, that's okay.
ลูกค้าแกะได้
เย่เย่จะโอเค
แกะยังไงอ่ะ
ให้พี่เขาแกะให้กันเลยเนาะ อยากได้อันนี้อ่ะ
ลดได้อันนี้
ฮะ
ขอตัวได้
เฮ้ยจริงเหรอ
ตกลงได้อันนี้เหรอ
ลูกค้าจะไปเคลม
มันมีพันหนึ่งกับอะไรอ่ะ
ม
มีตั้งแต่สามร้อยขึ้นไปจนถึงพันหนึ่ง
ีสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ลดได้ โอ
โอ้
ได้ต่ำสุดเลยอ่ะจับยังไงอ่ะจับใหม่ไม่ได้หรอ
ย
ไม่ได้ค่ะ ลูกค้ามีไม่มีสมาชิกอีกไหมคะ ได้ลด
สมัครไว้ก่อนก็ได้เผื่อจะเผื่อเช็ค
เอาสมาชิกเราได้ไหม
หนูไม่มีสมาชิก
แล้วมีใครมีสมาชิกไหมใช้ของคนนั้นได้ไหม
เพราะอย่างตัวนี้ถ้าอย่างเรา
พี่จะได้ จะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์เยอะ
เพราะอย่างถ้าเราอ่ามีสมาชิกเข้าไปมันจะลิงก์ไปที่ลูกค้าใช่ไหมคะ
เออเขาอาจจะดีใจก็ได้
งั้นเราสมัครไปได้ปะ
ตัวนี้สมาชิกอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห
โอ้ยแล้วเราไม่สมัครสมัครไม่ฟรีเหรอคะ
ไม่ฟรี
ไม่
อันนี้เท่าไหร่
มันไม่ถึงสี่พัน
ตัวนี้สี่พันลดแล้วสี่พันสอง
กว่าเราจะได้เป็นมิตรสัมพันธ์กันนี่หมื่นกว่าเลยเหรอ
หรือว่าลูกค้าใช้อ่าบัตรกรุงศรีไหมคะ
มีใช้กรุงศรี
อ่าถ้าทางกรุงศรีมันจะแลกบัตรของค่ะได้ลดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าได้อยู่ใช้กรุงศรีเลยดิ
ของเราใช้เลดี้พอดีหน้านี้กว่า
อ่าได้ลดห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ยังดี อันยังไม่จบ
แล้วก็ลดแล้วก็สามร้อยก็ลดได้ด้วย
อันนี้
ใช่ค่ะก็คือลดสามร้อยแล้วก็ลดห้า
แล้วก็ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เก็บความเย็นกับน้ำได้กี่ชั่วโมงคะ
ถ้าอย่างตัวเนี้ยมันคร่าวๆก็ประมาณห้าชั่วโมงอะค่ะ เพราะอย่างเยติเขาจะไม่แบบระบุ fix ว่ามันจะได้ประมาณกี่ชั่วโมงค่ะเพราะอย่างตัวเนี้ยมันขึ้นกับ
ไม่งั้น
อุณหภูมิด้านนอก
ว้าว
งั้นเราไปหาเจ้าของร้านไหมหรือว่ามันไปเดิน
อันนี้ของอเมริกากับสเปนเดี๋ยวดูดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เรามอง อ๋อเจ้าของร้าน
อืม
ไม่อีกเครื่องนึงอ่ะอีกเครื่องนึงอ่ะ
อเมริกากับยุโรป อีกเครื่องนึงอยู่กับพี่ใบบัวโทรศัพท์ ปิดก่อนก็ได้
นะคะสามสองศูนย์ห้าสิบแล้วก็ลดไปห้าเปอร์เซ็นต์
เป็น
จะชำระ
โอเค
สี่พัน
สี่พันสามสิบเจ็ดบาท
ที่มันคล้ายๆแฟนโดล่า
ได้หลายบาท
ลดไปประมาณ
หลายร้อยอยู่เด้
ประมาณ
สี่ห้าร้อยสี่ห้าร้อยประมาณเนี้ย
สี่ห้าร้อย ยังดียังได้ลดเนาะ
อารมณ์เสียจับได้สามร้อยเนี่ย
<laughs> แม่จับยังไงทำไมมือแม่ไม่นี่เลยทำไมไม่ให้
มันมีตั้งเยอะไม่ฉันว่าเขาใส่เขาใส่มีแต่สามร้อยหมดเลยื
อ ม
ใจร้าย
ใช่ไหมคะ
ออกไปแล้วสองใบสามใบ
อ๋อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อถ้าให้เชื่อต้องจับใหม่
<laughs> ก็ได้เป็นตัวไหนไปตัวนี้ ตัวนี้นะคะ
แล้ว
โอ้ได้ร้านนี้มาหนึ่งชิ้นใช่ไหมแม่ หนึ่งชิ้น
เรียบร้อย อีกหนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาทนะคะวันนี้ ร้านนู้นหมื่นแปดร้านนี้หมื่นสองนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีกระเป๋ามีหมวก เอ่อมีอะไรอ่ะ เอ่อโคมไฟอีกสองค่ะ
แม่มัมอันนี้
เอาไหนสบายสุด
อันยี่ห้ามิลมันจะหนากว่าค่ะลูกค้า
ยี่ห้า อ๋องั้นก็เอายี่ห้าดีกว่า
สามสามอันก็จะ
มันใส่ได้สามหรือสี่
สามแผ่นค่ะก็จะเหลือพื้นที่ว่างนิดนึงไว้วางของได้
อืม
ประมาณสามสิบเซนค่ะแม่ สามสิบเซนก็สองไม้บรรทัดอะ
โอเค โอเคค่ะ
หมอบก
สมอบกเชือกเสากลาง อันนี้คือเปิดได้ทุกด้านหรือเปล่าคะหรือว่าเปิดได้ด้านเดียว
สองประตูสองหน้าต่างค่ะลูกค้าตรงนี้ก็คือจะเป็นประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังข้างๆก็จะเป็น
ค่ะ
ออกได้สองประตู
ใช่ค่ะออกเข้าออกได้สองประตูแล้วก็จะมีหน้าต่างสองข้างบนก็จะมีที่ระบายอากาศ
อืม อืม
มันออกได้ทั้งสองฝั่งคุณพี่
สามารถเปิดได้
ค่ะ ดี เวลาฉี่ลุกขึ้นไปฉี่ไม่ต้องข้ามกันเนาะ แต่ก็ไม่เคยนะ
ไม่มันไงไม่มันมันไม่รู้ไงปูยากปูง่ายอ่ะ
อ๋อมาก
อันนี้มันจะเป็นแบบเกี่ยวธรรมดาลูกค้าก็คือเราตั้งโครงแล้วเอา
หวาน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 
ตัวเกี่ยวเกี่ยวได้เลย ใช่ค่ะแล้วคือจะเป็นตัวเกี่ยว
ปิดปิด
มันเวลาไปถึงมันง่ายไง ต้องนึกถึงเวลาที่แบบเด็ก
มันจะเป็นตัวเกี่ยวเฉยๆค่ะลูกค้าตั้งโครงแล้วก็เอาเอาอันนี้เกี่ยวได้เลยก็คือตั้งโครง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่ะ
ลูกค้าตั้งโครงแล้วเวลาตั้งโครงเสร็จก็เอาอันนี้ค่ะเกี่ยวตาม
คือ
อ๋
เสาได้เลย
อันอันดับแรกไอ้พวกเนี้ยเอาโครง
อ
ตั้งโครงใช่
ขึ้นก่อน
ใช่คือที่ที่อยากรู้ก็คือโครงนี่แหละค่ะ
พอเอาโครงขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
อืม
ใช
ก็คือลูกค้าตั้งโครงได้เลยมันจะมีคลิป
่ เป็นโครงอัตโนมัติไม่ไม่ได้มาอะไรใช่ไหมคะเป็นโครงต่อ
ใช่ค่ะก็คือเสียบเสาต่อใช่ค่ะ
อ๋
เราเสียบ
ก็คือจะให้มันไขว้กันอย่างนี้ลูกค้า
อ ค่ะ
ใช่พอลูกค้าไขว้กันเสร็จแล้วก็ยกขึ้นแค่นี้เองแล้วก็เอาตัวเกี่ยวนะคะเกี่ยวตามเสาได้เลย
อ๋อ ค่ะ
เอาง่ายๆ
จะเป็นตัวเกี่ยว
เอาง่ายๆพอตั้งโครงเสร็จทั้งทั้งสี่ทั้งสี่ด้านปุ๊บ
แล้วค่อยมากางข้างบนแค่นี้เอง ใช่ค่ะ
เอาไอ้ตรงนี้
ทุกอย่างเกี่ยว
อ่าแล้วจะมาเกี่ยวป๊อปป๊อปป๊อปส่วนโครงก็
ใช่ค่ะเกี่ยวหมดเลยใช่
อ๋อ
ถอดออกมา
ใช่ค่ะมันจะเป็นยางยืดข้างในโครงก็คือมันถอดพับได้เลย
อันนี้นี่คือกัน
กันน้ำได้สามพันห้าร้อยมิลค่ะ
โอเคกันน้ำสามพันห้าร้อยมิลเนาะลม
แล้วก็
การลมมันอยู่ที่เรายึดเชือกสมอบกด้วยพี่
มันมีสมออยู่ตรงนี้
โอเค
เวลาเรากางให้ดู
หนึ่ง
หมายถึงหมายถึงกันลมเข้าข้างในคืออยู่เวลาปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าปิดหมดอย่างเงี้ย
ทิศทางลมออก ก็คือปิดหมดก็คือจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่พี่
แน่นอยู่ใช่ไหมคะ
ถ้าเราใช่ถ้าเราอยากให้ลมเข้าก็เปิดหน้าต่างหรือว่า
อ๋อโอเค
เปิดข้างบนมันจะระบายอากาศได้
อืม โอเคค่ะ
เสร็จแล้วนนเป็นแฟน
ฮะ ไม่ยากสำหรับคุณพี่คุณพี่รู้สึกว่าวันไหนที่คุณพี่ไม่ไป
ที่ตรงไหนนะคะร้านขายยาที่มีพอสแตนอะ
เอาไปก่อนไม่รู้เท่าไหร่
เนี่ยค่ะลูกค้าเดินตรงไปเนี่ยค่ะ เดินตรงไปมันจะมีวัสันอยู่ตรงหัวมุมตรงเนี้ยค่ะถ้าไม่อยากได้ลายก็มันจะมีสีเรียบ
อ๋อมีสีแค่สีกลมกับสีเขียว
ใช่สีกลมกับสีเขียวสองสีอะค่ะ ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะเป็นลายดอก
อ๋อ ถ้ายี่สิบห้ามิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าตัวนั้นจะเป็นลายใบไม้
อ๋อ ถ้าถ้าชอบอันนี้ก็คือจะมีแค่ลายใบไม้อย่างเดียว
ใช่ค่ะจะเป็นลายใบไม้ลูกค้า
เห็นมันเป็นลายๆนึกว่าลายทหาร
ลายใบไม้ลูกค้า เนี่ยค่ะ จะเป็นลายนี้
อ๋อ <laughs> แม่คะถ้ายี่สิบห้ามิลมันจะเป็นลายใบไม้อย่างเดียวเลยค่ะถ้าเป็นโซนนี้แต่ถ้าอยากได้เป็นเรียบๆจะเป็นอันโน้นค่ะ
ลายใบไม้ ใช่
อันโน้นก็จะแพงกว่า
มันเหมือนกันลูกค้าแค่คนละแบรนด์
เอาอันไหนนิ่มกว่า
แต่คนละแบรนด์เฉยๆยี่สิบห้ามิล
มันขนาดเท่ากันลูกค้าแต่แค่คนละแบรนด์
ไม่ไม่อันไหนใช้ดีกว่านิ่มกว่า
มันนิ่มกว่าจะเป็นยี่สิบห้าค่ะ มันจะหนากว่าลูกค้า
ก็ใบไม้ก็สวยดีนะ
คือ
ถ้าเป็นตัวที่ลูกค้าลองนอนก็จะเป็นยี่สิบมิล
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะหนากว่า
อ๋ออันนู้นใช่ไหม
อันนี้แหละค่ะยี่สิบมิลอันนี้แต่อันนี้ยี่สิบห้ามิล
ใช่
อ๋อแต่ยี่สิบมิลนี่คือยังไงไม่มีลาย
มันจะบาง
มันจะบางกว่าค่ะลูกค้า
อ๋อ
มันจะเป็นลายเรียบแล้วก็บางกว่า
แต่ถ้าแม่จะเอายี่สิบห้ามิลถ้าไม่เอาเป็นเรียบๆจะเป็นยี่ห้อโน้นเฉยๆ
ใช่
อันนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
มีลายเดียวเหรอคะ
อันนี้มีลายเดียวแล้วก็มีเป็นลายเรียบจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะแม่
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆลายเรียบมันสวยกว่าเนาะ
อืม
ลายเรียบก็จะมีสองสีลูกค้า
เป็นสีกลมกับสีเขียวขี้ม้าแม่
กลมกับสีเขียว
แล้วอันนี้สีดำคือของอันนี้
สีดำเป็นสีกลมค่ะลูกค้าไม่ใช่สีดำ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ก็คือสีสีกลมของยี่ห้อ
อันนั้นสีกลม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี้ใช่ไหม
แต่เป็นยี่สิบมิลนะแม่ อันแล้วอันนี้ยี่สิบห้ามิลเท่าไหร่อะคะ
ยี่ห้ามิลตอนนี้หกเก้าห้าค่ะ
อืมอันนี้ถูกกว่าอันนู้นร้อยหนึ่ง
ตอนนี้มันลดอยู่ ปกติมันก็จะเจ็ดเก้าห้าแต่อันนี้มันจัดโปรลดเหลือหกร้อยเก้า
ค่ะ อ่าขนาดเท่ากันต่างกันแค่ความหนา
แต่นี่ก็สวยนะเนี่ย
ได้อยู่เพราะว่ายังไงเราก็ปูทับอยู่แล้ว
สวยนะก็ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลายจนเกินไปหรอกเนี่ยโอเคแหละ
เพราะเรามีผ้าปูทับอยู่แล้วอะแม่
เข้ากับเก้าอี้ด้วย
เออ
ได้อยู่ได้อยู่เอานี้ก็ได้
เอาวันนี้สามอัน
สาม
<laughs>
แต่อันนี้มันมีพื้นที่ไงเขาก็อยากกางนะแต่ไม่มีพื้นที่
เขาก็ต้องได้รับตรงนั้นไป
เขาต้องกางได้นิดนึงอะแหละ
ก็ต้องยอมเข้าใจอ่ะกันก็ต้องเข้าใจการแบ่ง target แล้วงั้นนะเนาะ
อืม
โอเคฉันแปลกประหลาดอยู่คนเดียวฉันจะเอาอันนั้น
ชอบเล่นไพ่ไงเอาไพ่วางข้าง
ไม่มันได้หลายผ้า
<laughs> อ๋
หนูเข้าใจ
นี่มันได้หลายผ้า
อ
ยังไงอะแม่
นี่ อันนี้ก็อันนี้ก็วางเท้าก็ได้
อ้าวนี่เราก็วางได้
อืม
เนี่ย
ใช่อันนี้วางได
นี่เราวางได้
้
เสร็จปุ๊บ
อันนี้เราก็ทำได้
ถ้าแม่นอนเราไม่ปวดหลังแม่ก็นอน
ไหนไหน
เออ
เถอะ
โอ้โห
ไม่ไม่ได้ว่าอะไร แต่ลงมาแล้วอย่าปวดหลังนะ
อ่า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 
อ่าเอออ่ะอย่าปวดหลังนะ
อันนั้น
แจกไพ่เหรอ เอาเอาขึ้นได้ไหมอะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอย่าช่วยนะอย่าช่วยนะ
รอยห้าแตกแล้วจะอย่างนี้ตลอดเลย
โอเค
เราเข้าใจว่ามันเขาจะวางโทรศัพท์มันไม่ตกไงเขาจะชอบอย่างนี้
อืม
ฉันชอบอย่างนี้ของฉันแล้วมันมันจะต้องมีพื้นที่สำหรับหมวยด้วย
อ
อืมอืมื
ม ทั้ง
ถูกไหมล่ะ
ได้ได
หมอยเอยทั้งผ้าห่มเอย
้
ใดๆ
โอเคเท่ากับว่าอันเนี้ยอันเดียว
อันนี้หนึ่งอันนู้นสาม
อันนี้หนึ่งอันนี้สามค่ะ
อันนี้สามแล้วก็เต็นท์หนึ่งถูกไหม
ใช่แล้วก็อันนี้สาม
เต็นท์หนึ่งแล้วก็อันนี้เอาเท่าไหร่คะ
อ่าแล้วก็
เต็นท์มันจะมีสองสีลูกค้ามีสีเข้มกับสีอ่อน
ไม่เอาสีเข้มดีกว่า
เนี่ย
ฮะ
อันนี้สีอ่อน
สีเข้มดีกว่าไหม
อันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวลูกค้าเลือกก่อนก็ได้ค่ะหนูไปเอารถเข็นมาให้
อ่ะเดี๋ยวเลือกก่อน
และอันนี้อะค่ะแม่ อันนี้เอากี่อัน
ฮะ
อันเนี้ยลังเนี่ย
อันเดียวสิ
เอาลังอันหนึ่งสีดำนะคะ
เออ
เอาลังสีดำไม่เอาสีขาว
เอ้ยเลือกเลือกเอ้ยลังลังควรจะสองหรือเป็นหนึ่งเป็นสองอันเป็นสองโอเคโอเค
สองควรจะสอง โอเค
เพราะมันถูกๆไม่ได้แพง
ขาวสวยกว่า
ค่ะ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยต้องใช้กี่อันสี่
สาม
สีขาวแม่กลัวเลอะไง
อันเนี้ยสาม
เออ อันนี้สามไง
ไม่มันก็ไม่ได้ถึงกับขาวหรอกเนี่ย
ไม่ลังอะ
อืม
หมายถึงลัง
อ๋อ ก็แล้วแต่เขาแก
เนี่ยอันเนี้ยยังไงหนูก็มีผ้ารองอยู่แล้วหนูไม่ชอบลื่น
อืม
ฮะ
ต้องมีผ้ารองไปอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้มันรองให้นุ่มเฉยๆแต่เรามีผ้ารองอีกทีนึงอยู่แล้ว
นี่ไง นี่ใช่ใช่ใช่มันอันนี้ต้องลองให้นุ่มไม่งั้นหนูนอนไม่ได้นะลูก
หลังเป็นกระดานเลยมั้ง
เออมันเจ็บคือยังไงอันนี้ก็ต้องเอาแต่ว่าเราจะเอาสีอะไรสีดำมาแหละสวยสุด
ๆอืมเดี๋ยวเป็นเมน
ใช่
เอาสีดำเท่ากับว่ามันปูได้แค่
ไออันที่หวานอันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ยี่สิบห้าเมตร อันนี้ยี่สิบเมตรค่ะแม่
ไม่ต้องถามพี่เขาว่าอันนั้นอะใช้กี่อันถ้าปูให้เต็มพื้นที่
เออเดี๋ยวเราเข้ามา
ใช่เนี่ยต้องต้องถามเขา
มาเขาแต่เขาบอกแล้วว่าสามอันแต่ไม่รู้ว่าความยาวเท่าไหร่
ยี่ห้าหรือว่ายี่สิบ
อืม
ก็ถ้าปูสี่มันเท่าไหร่ล่ะก็ต้องถามเพราะเรานอนกันสี่คนไง
ถามถาม
อันนี้เก้าอี้นี่ก็สบายว่ะ
เฮ้ยเราเปลี่ยนจากอันที่ไปกองถ่ายซื้ออย่างนี้สักอันไหม
เนี่ยอันเนี้ยสำหรับนั่งโดยตรง
อืม แม่เนี่ยซื้ออันไปกองถ่ายสักอันได้ไหม เนี่ย
ได้
ให้แม่นั่นแหละ
ฮะกองถ่ายฉันชอบแบบนั้นอะที่แกนั่งอยู่แล้วอะ
อืม เหรออ่ะงั้นก็เอานั้นไปเลยจบ <laughs> เออ
เออแม่จ๋า มันจะยับจ้ะเสื้อผ้าที่เขารีดมาเนี่ย
ก็เรื่องของมันดิ
แล้วยิ่งถ้าเราใส่ก่อนเปลี่ยนของเขาอยู่แล้วยับเขาก็นี่
ก็ไม่ต้องใส่
แม่ชอบอันนี้ใช่ไหมแต่อันนี้จะเข้าเต็นท์แม่ไม่ได้เต็นท์แอร์อะ
ใช่
เออ เต็นท์แอร์ไม่ได้ ก็เอาเอาอันนั้นไปนั่นแหละเข้าเต็นท์ได้ไออันที่มีอยู่อ่ะ
โอ้เออเต็นท์แอร์นี่ใช้ได้เนาะไอ้นี่พอเราเข้าปุ๊บเราเปิดแอร์เอาแอร์ไปด้วยโอ้แหมสบายใหญ่เลยทีนี้
ย้ายก็ใช้เต็นท์นี่เลยเต็นท์นั้นไม่ต้องใช้แล้ว
โอ้แต่นี่กางยากนะเนี่ยถ้าไปกองถ่ายอ่ะ
ฮะแม่ เอาเต็นท์นี้ไปกองถ่ายเหรอ
เออ
อ้าวก็ได้ข่าวว่าไปทั้งวันไม่ใช่เหรอ
ฮะ หวานว่าอะไรนะ
ไม่ไปตอกหมุด
ไปตกหมุด
ตอกหมุดไอ้นี่ไงจะไอ้ปัก
สมอ
ปักสมอ
อ๋อไอ้ไอ้เนี่ยเต็นท์พวกเนี้ยเชื่อฝีมือผม
โอ้ย
ตอนอายุสิบสี่นี่นอนคนเดียวเต็นท์นี้
อันนี้ก็เล็กๆง่ายๆพกพา
หนูรู้แล้วทำไมช่างชุดอะมันเก็บง่ายก็มันมาซื้ออันนี้แหละที่มันเขียนว่าสนามเดินป่าตรงหัวเต็นท์อะมันไม่ต้องงงเหมือนเรา
อืมเพราะตรงนั้นก็เขียนอยู่เหมือนกัน อ้าวมีอันนู้นด้วยอ๋อแต่อันนู้นมันมันไม่นั่นเท่าไหร่อะ
เนี่ย อันนี้มันมันก็นั่งมันก็นั่งดีนะหนูลองนั่งดิ
นั่งแล้วแม่แต่มันก็
มันก็เลยมันพกพาไง
ลุกยากอ่ะ ใช่ แต่อันนี้ บางกว่าอันนู้นใช่ไหมแม่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่ต้องดูดูต้องดูแค่นี้
ต่างกันยี่ห้อเปล่า ต่างกันยี่ห้อ อันนี้ยี่สิบห้ามิลความหนา
แต่อันนั้นยี่สิบกับ อันนี้มันต่างกันยังไงคะความยาวเหรอ
แตกต่างกันที่ความหนาลูกค้า
อ๋อ
ตัวยี่สิบมิลกับตัวยี่สิบห้าแตกต่างกันที่ความหนา
ความหนาอันนี้ต้องใส่กี่อันถ้าถ้าจะเป็นอัน ฟึบ อันนี้เป็นโซฟาเหรอแม่ เออ โอ้โห นอนได้อะไรได้เนาะ
ก็ไม่สบายนะแต่ว่าก็แต่นั่งอย่างเงี้ยโอเค
อืมแล้วก็อีกคนนึง
สมมติ มานี่มามาลองมาลองนั่งดิ เป็นยังไง เบียดไหมอยากรู้ว่าเบียดไหมสองคนโอเคนะ สองคน ลองนั่งดีๆดิขายาวๆขอนั่งดิ ได้ไหม ขาสูงอ่ะ ได้แล้วดีไหมไม่ดี
ก็มันก็เตี้ยเนาะ
ธรรมดาเตี้ยไป
เตี้ยไปหน่อย
เวลาลุกเวลาอะไรมันลำบากหน่อยเนาะ
อ่า โอเคอันนี้ลำบากไปนิดนึง
อืม ที่รองคืออะไรอ๋อเตียงเหรอคะน่ะ
เตียงเตียงเตียงเข้าสนาม
อืม อันนี้เป็นที่เก็บของพับได้ แน่ๆ
อืมเป็นกล่อง
เออ
อืม
เป็นกล่องแล้วก็เป็นโต๊ะในตัว
ใส่อะไรได้บ้าง ใช่มันเป็นที่วางได้ด้วยเนี่ยตัวเนี้ยวางอย่างเงี้ยวางโต๊ะอ่ะ เนี่ย เนี่ยก็วางของได้เลย เนี่ยก็เป็นโต๊ะในตัวหนู
อืม
สมมุติเอาเอาไปตั้งไปตั้งกับเก้าอี้ที่แม่จะเอาดิไปตั้งข้างหน้าดิ
ไหนแม่จะเอาตัวไหนนะ
balance กันไหม นี่นี่ตั้งตรงกลางนั่นแหละลองดูดิ นี่เก้าอี้แม่จะเอาตัวนี้
อ๋อแม่จะเอาตัวนี้นะคะนี่
ใช่โอ้เตี้ยจัง
แม่ลองไปนั่ง
ตั้งแล้วเตี้ยจัง ตั้งแล้วอิสระเตี้ยแต่ก็วางของได้หรอก ก็วางวางแก้วน้ำวางอะไรได้อะ
วางได้
ใกล้ๆมือสายชาร์จแบตสำรองได้โสด
แต่ว่า แต่ว่าเขาใส่นู่นใส่นี่ได้เนาะ
ใส่ของใส่อะไรได้
ชาร์จแบตหลายคน อืมได้
อืมตั้งสายชาร์จแบตไลฟ์สด
เฮ้ยอันนี้โอเคเนาะ
ก็เอาสักสองอันแล้วก็ตั้งสูงขึ้นก็ยังได้เลยนะ
เฮ้ยแม่เราถามเขาดิว่าไอ้นี่มันมีไซส์ไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม
เก็บของ
ไม่ลองถามว่าไอ้นี้มีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม
อืมเห็นมีตรงนี้ก็ไซส์นี้นะ
แม่ว่ามันน่าจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะ
เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน มันอันนี้ดูกว้างเนาะแม่เนาะ
อันนี้แม่จองแล้ว
อ๋ออันนี้มันมีรูตรงนี้ด้วยนะแม่เนี่ยเนี่ย
มันมีไซส์เดียวแต่สองสี
ฮะ
มีไซส์เดียวสองสี
มีไซส์เดียวแต่สองสี
หมายถึงเก้าอี้เหรอ
สีขาวกับสีดำแม่
นี่นี่นี่กล่อง
กล่องอะค่ะ
อ๋อเอาสีนี้
สีดำ
เอาไซส์นี้ เอาสีนี้ไม่ใช่เอาไซส์นี้ สีนี้ work กว่า
ไซส์มีไซส์เดียวค่ะแม่ แต่มีสองสี
ก็ไม่เป็นไรเขาได้ไซส์นี้ก็ไซส์นี้ก็ได้ หกร้อยกว่าบาท
ใช่
อืม เก้าอี้ใหญ่เนาะที่แม่จะเอาอะแม่จะนอนท่าไหนบ้างนะ
ได้ทุกท่า
ได้ทุกท่า
ต้องหลบกันหลบกัน
ไอ้สรุปพวกหนูเอาเก้าอี้ตัวนู้นใช่ไหม
ใช
เอาตัวนู้น
่
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
คุณพี่คุณพี่เอาเก้าอี้อันไหนระหว่างอันนี้กับอันนี้ลองมาลองให้ครบ จะได้จบ
เลือกเลยค่ะท่าน ลองนั่งดูทั้งสองตัวเลย
มันมีร้านร้านยาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ปวดเลยเหรอไหน
ตรง ชั้นสองค่ะตรงไอ้นั่นก็มีที่วสันต์นะคะ นะคะตรงไปตรงนี้ได้เลย
ขอบคุณค่ะถึงขั้นปวดเลยเหรอ
ตั้งนานแล้วแต่ว่าอดกลั้น
คุณพี่พกพอสแตนดิ้งมา
เออมันก็สวยดีนะ
อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบ
อันนี้เราบอกว่า ประมาท
แม่เอาอันนี้
อ๋อ
อันนี้แม่เอาเลย
เพราะมันเป็นแบบกลมๆอะเนาะ
อืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบล็อกแต่แม่เอาสีดำ
แล้วเราต้องซื้อไอ้ที่แบบเนี้ยนุ่มๆไป
นี่มีมีที่รองนอนนุ่ม
แม่เอาสีดำนะคะแบบนี้
อ่า
นี่ค่ะที่รองนอนอยู่นี่
อันนี้น่าจะต้องใช้สามอันแน่เลย
ๆเนี่ย
อันนั้นต่ออันใช่ป่ะ
ต่อคน
ใช่อันเนี้ยต่อเออต่อคน
อ่าต่อคนมันต้องใช้
สี่
แต่แต่อันนี้น่าจะได้แค่สามอ่ะ น่าจะปูได้แค่สาม
เออเต็นท์เนี้ยได้
เพราะเต็นท์กับเต็นท์นี้
อ๋อ
สาม
เต็นท์เนี้ยพอดีเลย
งั้นก็เอาสามอัน
น่าจะสามอันพอดี
สามอัน
อันนี้มันนอนได้สามคนไม่ใช่หรอ
อืม
ไม่ไม่เราหันหัวหันตีนไปนู่นลูกสี่คน
เหรอ
มาลองนอนแล้วจะรู้มา
อ่ะ เข้าไป
มานอนแล้วจะรู้ยืนได้
ไป
แล้วก็ ลมเข้า เข้ามาแล้วจะรู้ เอาไอหวานเข้ามาด้วย
โอ้ยหนูเข้าไม่ได้วันนี้แม่หนูขอ
ไม่ไม่เข้ามา อ่ะไอบัวมานอน นอน นอน นอนลงเลย อ่าแบบพอดีไอไอหวานมา
ก็ได้อยู่ก็